ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำผัดตำลึงใส่ไข่กันนะครับเมนูนี้ทำง่ายๆครับ เราไปดูวิธีการทำได้เลยการผัดได้เลยนะครับ แบบแรกเราก็ตั้งน้ำมันตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะครับ พอกระทะเราร้อนเราก็ใส่กระเทียมลงไปผัดนิดหน่อยนะครับ เอากระเทียมลงไปเจียวให้หอมเลยครับนี่ครับ ผัดเลย ผัดให้กระเทียมกระเทียมเจียวเราหอมเลยนะครับ เทียมเจียวเราหอมแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยผัดก่อนนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเลย รอให้ไข่เซ็ตตัวนะครับ เมนูนี้ทำง่ายๆเลย เอาซอสปรุงรสหยอกนิดนึงนะครับ เพิ่มความหอม แล้วก็ตำลึงของเราครับใส่ลงไปผัดกับไข่ได้เลยครับ เมนูนี้อร่อยอีกแล้ว แล้วก็ผัดให้เข้ากันได้เลย มีประโยชน์นะครับตำลึงเรา เปิดไฟแรงผัดได้เลยครับ ปรุงรสด้วยเรามาปรุงรสด้วย รสดีนิดนึงนะครับนี่ครับ แล้วก็ซอสน้ำมันหอยครับใส่ลงไป นิดนึงนะครับ แล้วก็ผัดได้เลย ผัดสุกง่ายนะครับตำลึงเรา นะครับ ผัดง่ายๆเมนูทำง่ายๆครับนี่ครับ ผัดให้ตำลึงสลดความร้อนสลดน้ำมันได้เลยนะครับ สุกง่าย นี่ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับนี่ครับ ผัดตำลึงใส่ไข่ครับเมนูบ้านๆง่ายๆทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะครับนี่ครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับนี่ครับเมนูทำง่ายๆครับนี่ครับ แสนอร่อยครับกินกับน้ำพริกเผ็ดๆนะครับนี่อร่อยมากเลยนี่ครับ ช่วยชูดูคลิปแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับนี่ครับ วันนี้สวัสดีครับ